รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ก่อนเริ่มลงศึกอีกครั้งเหล่านักรบได้รับฝีมือด้าน design and marketing จากยอดฝีมือที่ผลงานระดับโลก คุณสรันเย็นปัญญา
ศาสตร์ของการเล่าเรื่องมันคือศาสตร์ของแม่ค้าออนไลน์ครับ เพราะว่าเราต้องการ connect คือต้องการเชื่อมต่อกันเขาอยากให้ซื้อของเรา ซึ่งสิ่งที่เราต้องให้เขาเนี่ยครับคือ story
เมื่อจบศึกครั้งที่แล้วเหล่าผู้เจนทัพได้ทำการจัด ranking ของแต่ละทีมดังนี้ ทีมรุ่งได้แก่ ทีมคราฟเนทีก ทีมรอดใกล้รุ่งได้แก่ ทีมเพิ่งจะคิดออก ทีมรอดเกือบร่วงได้แก่ ทีมจุดตัวกลม ทีมร่อแร่ได้แก่ ทีม The Emperor ทีมร่วงได้แก่ ทีมพิกุลนาคราช
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับสู่บรรยากาศของการแข่งขันอันเข้มข้นของ 5 นักรบ 5 นักออกแบบเครื่องจักสานที่จะพัฒนาต่อยอดสู่การเป็นมืออาชีพ ใน SACICT War Craft สงครามทำมือครับ ตอนนี้เราเดินทางมาได้ครึ่งทางแล้ว 3 สัปดาห์ผ่านไปสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 4 นักรบของเราจะเป็นอย่างไรบ้าง จากความคิดไปสู่การดีไซน์ และไปสู่ความเป็นจริง ใครจะพร้อมอย่างไร
จากศึกรอบที่ 2 ปัญหาใหญ่ของทีมคราฟเนทีคือ คิดมากเกินไปทำให้มีการปรับแบบจากของเดิม ชิ้นงานขาดเสน่ห์ขาดความโดดเด่นของสี และลวดลายจากวัสดุพื้นถิ่น
ยังรู้สึกว่ามันเบไปนิด อาจจะต้องปรับฟอร์มมันหน่อย ร่วมสมัย
ให้มันดูลงตัวกว่านี้
ปัญหาเดียว ที่มันยังไม่จบคือเรื่องกระเป๋าเก้าอี้มันไม่จำเป็นต้อง8ชิ้นเนี่ยต้องเป็น8ชั้นเราจะหยิบมันมาเล่ายังไงต่อ
ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ระดมความคิด แล้วก็ใส่ไอเดียลงไป แล้วก็อย่างเราซูมกับคุณแม่
เป็นลวดลายของ เป็นชีวิต วิถีชีวิตของชุมชน
เราจะเอาสีแต่ละเผ่าละเผ่านั้นมาสลับกันก็ได้ค่ะ
เราต้องการไอเดียเราต้องการ ชุดความรู้ต่างๆ ที่มันจะมาประกอบกับการดีไซน์ของเรา
สิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของนครพนมที่เราได้ขายไปในตอนแรกอะได้ข้อมูลจากคุณแม่มาเสริมทำให้มันน่าสนใจมากยิ่งขึ้นครับ
ทีมเจ้าตัวกลมเป็นอีกหนึ่งทีมที่มีปัญหาวัสดุหลักปานสอนนารายณ์ที่มีความแข็งทำให้ขึ้นรูปและปรับเปลี่ยนรูปทรงได้ยาก แม้จะมีทางออกว่าจะนำมาทอรวมกับผ้า แต่งานแบบนี้ครูช่างยังไม่เคยทำ
เขาอยากให้เราลองเปลี่ยนบริบทใหม่จากการทำป่านสอนอะไรแบบเดิมค่ะ ให้อยู่ในรูปแบบใหม่
ทำไมเรายังยึดติดอยู่กับการเป็นเก้าอี้
แต่อันเนี้ยยังไม่เปรี้ยง
คือจริงๆแล้วว่าที่ทำอยู่เราไม่เคยทอนะคะเพราะว่าป่านมันแข็งถ้าจะให้เอามาทอเป็นผ้าจริงๆก็เป็นนวัตกรรมดีนะที่ว่าน้องเขาไอเดียดีนะ
ลองทดลองว่าถ้าเกิดมาดูความร้อนนานๆเป็นไรไหมเลยเนี่ย และนี่คือครั้งแรกจริง ๆ ที่เราสามารถเอาป่านศรนารายณ์เนี่ยมาทอได้ ซึ่งผมว่ามันเจ๋งมากครับ
ความเยอะของเทคนิคและ story สร้างปัญหาให้กับทีม The Emperor เพราะงานขาดความชัดเจนทำให้ทีมนี้ต้องทำการบ้านอย่างหนักเพื่อแก้โจทย์นี้
อย่าฟุ้ง
ทำไม
อันนี้ทำไม โชคดีจริงๆที่ปีที่แล้วว่าได้ไปพัทลุง แล้วเคยเจอครูช่างพอดี
ค่ะครูช่างเนี่ยมีเทคนิคต่างๆ มากมายเลยค่ะ ที่แบบว่าเราสามารถเอามาเป็นแนวคิดในการทำงานชิ้นอื่น ๆ ได้ค่ะ
ผมสามารถทำสีละเอียดกว่านี้แล้วก็เส้นเล็กกว่านี้ได้
ในครึ่งทางแรกเนี่ยจะมีตะกุกตะกักบ้าง แต่เชื่อว่าเมื่อผ่านแบบฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอ
เพราะวัสดุหลักอย่างไผ่ยังไม่เคยเอามาใช้ทำจิวเวลรี่ ดีไซน์สร้อยคอของทีมพิกุลนาคราช จึงเป็นโจทย์ยากที่ต้องรีบแก้ว่าจะทำอย่างไร ให้ไผ่ธรรมดา ผลิตออกมาเป็นจิวเวลรี่ที่ขายได้
ผลงานเราก็ได้มีการปรับเปลี่ยนแบบ กับครูช่างแล้ว แล้วก็มีการได้ คิดวิเคราะห์กันมาแล้วอะค่ะว่าจะพัฒนาแบบไปทางไหนค่ะ
เพราะฉะนั้นการที่จะเอาวัสดุอื่นเข้ามา mix กันเนี่ยมันจะต้องเป็นในเรื่องของสิ่งที่แบบสามารถที่จะไปใช้ได้ก่อนเราเอาจากเครื่องประดับงานจักสานมาใช้กับตัวเองมันจะกวนอยู่แล้วทำเนี่ยแต่เรายังให้น้องเขาคิดว่าที่จะตีโจทย์ตรงนี้มา ถามว่ามีความเป็นไปได้ไหมมีความเป็นไปได้สูงมาก
เรา ได้อ้างอิงมาจาก Final Map ครับผม แล้วก็เราจะทำมาเป็นรูปของส่วนของรูปโครง แล้วก็จะไปเน้นที่ส่วนของด้านการ present ซะมากกว่าครับผม
หนักที่สุดคือทีมเพิ่งจะคิดออก ที่ต้องรื้อแบบร่างถึง 2 ชิ้นงาน เนื่องจากแบบร่างนั้นไม่สามารถผลิตชิ้นงานได้จริง ทั้งทีมต้องทำงานแข่งกับเวลาที่มีจำกัด
มันมีอยู่ในท้องตลาด
พี่กลับรู้สึกว่ามันกลายเป็นงานแบบ เหมือน
พลาสติกอะ
มันแล้วไม่ตื่นเต้น
การทำ cycle ของ material ตัวนี้เนี่ยมันก็น่าสนใจ ผมยังไม่รู้ว่าจะสามารถ test หรือว่ารับแรงหรือว่าปลอดภัยอะไรได้แค่ไหน
ผลงานของเราก็น่าจะ top ค่ะ top form top design
วันนี้แล้วนะครับที่จะเป็นครั้งแรกที่พวกเราจะได้เห็นแบบจำลองทั้ง 15 ชิ้นกับเวลาที่ทุกทีมมีอยู่อย่างจำกัด ช่วงหน้ามาดูกันครับว่าแบบจำลองชิ้นไหนจะโดนใจ หรือแบบจำลองชิ้นไหน จะโดนรื้อทิ้ง
เราควรจะประกอบอะไรไงให้มันพับได้อย่างที่เราต้องการ
แต่ว่ามันไม่ได้นี่
โคมไฟนี่คนไปต่อไหมครับ
ผมว่าไปต่อไม่ได้
ตอนนี้ถึงเวลาแล้วนะครับที่นักรบจากทุกทัพจะได้เข้าสู่สนามรบ เราจะได้เห็นกันว่าผลิตภัณฑ์ชิ้นไหนจะสร้างความว้าว หรือชิ้นไหนจะไม่ตรงกับปก หรือทีมใดจะต้องได้รับยาแรงอีกบ้าง
หลังจากมีเวลา1สัปดาห์ในการปรับแบบและทำแบบจำลอง น้องๆจากทีมเจ้าตัวกลม ก็ได้ปรับงานดีไซน์ โดยการใส่ไอเดียเพิ่มเติม จากการที่ได้ไปศึกษาดูงานจักสานที่ศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพระหว่างประเทศ องค์การมหาชนอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ทีมอันดับ 3 อย่างเจ้าตัวกลม มาพร้อมกับวัสดุสุดว้าว ที่นำวัสดุหลักป่านศรนารายณ์ทอรวมกับผ้า กลายเป็นชิ้นงานกระเป๋าเพ่งๆโคมไฟดงดง และเก้าอี้ชิวๆ
กรรมการจะอินไหมจริงๆค่อนข้างไม่แน่ใจเพราะว่าในตอนแรกเนี่ยกรรมการบอกว่าไม่แน่ใจว่ามันจะทำได้หรือเปล่าแต่คาดหวังว่ากรรมการจะอินไปกับเราค่ะ จากสีสันก็คือจะเห็นได้ว่ามันมาจากกระเป๋ากระสอบสำเพ็งโดยที่เราเนี่ยต้องการจะเปลี่ยนรูปฟอร์มมันให้ใช้งานได้ง่ายขึ้น
เปลี่ยนฟอร์มโดยการแบบทำพับโอริกามิในการแบบพับด้วยการจัดเก็บหรือขยายเวลาใช้งานนะคะ
มันก็แค่เอาป่านศรนารายณ์ไปแปะกับผ้าแล้วเราไปทำอะไรมาคะ
เราก็ลองดูว่าวัสดุผ้าเนี่ยมันเราควรจะประกอบอะไรไงให้มันพับได้อย่างที่เราต้องการ
แต่ว่ามันไม่ได้นี่
ตัวที่สองเป็น
โด่งๆก็คือโคมไฟอย่างคราวที่แล้วเนี่ยที่เห็นว่ามันเป็นเหมือนของโต๊ะกินข้าวเท่านั้นเราก็เลยคุยกันว่าเราอยากให้มันมีความเป็น installation มากขึ้นหรือว่า sculpture อยู่ในบ้านเราก็เลยใส่คอนเซปต์มันเข้าไปเลยก็คือเป็นระบบสุริยะหรือว่าดวงดาวต่างๆ
เราเอาป่านที่เป็นยังไม่ได้ย้อมสีค่ะไปย้อมสีให้เข้ากับinspiration ระบบสุริยะจักรวาลค่ะ
นี่เป็น mock up แต่ว่าถึงเวลาจริงจะมีหลาย
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะจะเป็นประมาณนี้ค่ะแล้วอยู่ที่การจัดวางของลูกค้าเวลาแบบว่าซื้อไปติดตั้ง
จะมี3ไซส์ก็คือ S M L ค่ะ
ก็จะเป็นผ้าที่แบบเราทอแล้วเป็นสีที่แบบว่าลองจัดวางดู
สวยมากเลยอ่ะ
เฮ้ยสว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 ย
เขาแบบว่าว้าวว้าวมากๆแบบมันเป็นอะไรที่แบบแปลกใหม่แบบไม่เคยเห็นมาก่อนเลยอะค่ะที่เขาพูด
ทีนี้วิธีการที่จะเอาโคมไฟไปใช้เนี่ยเราควรจะแผ่นพลาสติกที่จะต้องพรางไอตัวหลอดไฟไว้หน่อยเพราะว่าตัวนี้มันทำให้ ลดไอตัวแสงกำเนิดแสงออกไปนะครับเราจะได้ทำให้เห็นผิวของสี
ให้เห็น texture ของตัวป่านมากขึ้นเนาะเวลาคนเห็นแล้วมันไม่นึกถึงป่านศรนารายณ์แต่ว่าถ้าทำให้มันเวลากลับไปงาน detail แล้วมีป่านศรนารายณ์ที่เป็น original ซ่อนอยู่บ้างตรงเสาหรือตรงอะไรให้มันรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วไอ้ material ไอ้อันใหม่ที่มันถูกสร้างขึ้นมาเนี่ยมันมาจาก original
มันเชื่อมต่อกับอะไร มีจุดเด่นขึ้นมาเลยก็คือว่าด้วยผ้าชิ้นนี้
ถึงวัสดุจะถูกใจผู้เจนทัพแต่แบบจำลองเก้าอี้ยังเป็นปัญหาสำหรับทีมนี้ครับ
อันนี้มันก็ยังมีความเปราะบางอยู่เนาะ
มันคงเป็นพื้นผิวที่เอาไว้ใช้นั่งไม่ได้มันไม่สามารถรับน้ำหนักคนได้
ผมว่าอาจจะไปทำหมอนหรือว่าอาจจะไปทำเรื่องของตัว skin
treat มันเป็นผ้าไปเลย
เป็นม่านกั้น
แนะนำได้ดีนะ partition
ตอนนี้อันนี้เป็นแฟชั่นถูกไหม
ครับ
แล้วก็ decorative art คือโคมไฟ
ใช่
อันนี้คือเฟอร์นิเจอร์แต่งบ้าน
ถ้าอย่างนี้ก็คือ innovation
อันนี้ก็คือต้องเอาเป็นของแต่งบ้าน
อันนี้ก็คือของแต่งบ้านจบ
ไม่ยากละ
พี่หมูคือชอบมากชอบจริงๆค่ะรู้สึกว่าที่ทุกคนแบบประทับใจกับงานเรามากแล้ว
พูดไม่หยุดเลย
ใช่เราก็ประทับใจกับงานตัวเองเพราะเรารู้สึกว่าเราทำเต็มที่มากๆแล้วทำการบ้านมาดีมากค่ะสิ่งที่เราเรียนมาค่ะเราเรียน ศิลปะอุตสาหกรรมเราค่อนข้างจะรู้ process ในการทำจริงๆแล้วเรามั่นใจว่าสิ่งที่เราคิดมันทำได้จริงๆค่ะ
ทีม The Emperor ที่มาในคอนเซปต์ทะเลใต้พร้อม 3 ชิ้นงานคือโคมไฟ กำไล และ partition
ในทีนี้เราก็มั่นใจเต็มร้อยครับว่าเราจะเอาทะเลเนี่ยไปซัดกลุ่มอื่นให้หงายกันไปหมดเลย
สู้เฮ้
ตอนนี้ได้ปรับคอนเซปต์ไปแล้วเราจะพากรรมการทุกคนแล้วก็คนไทยทุกคนเนี่ยไปเที่ยวกับภาคใต้หรือจังหวัดพัทลุงผมก็ได้นำยกท้องทะเลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นท้องทะเลในภาพจำแบบไหนมีท้องทะเลแบบคลื่นคลั่งท้องทะเลแบบพระอาทิตย์ตกดินเอาเนี่ยเข้ามา simplify ในทั้ง3แบบของเราครับ
ยังจะคงแบบฟอร์มนี้ถูกไหม
ใช่ค่ะแต่ว่าอาจจะมีการปรับเปลี่ยนในการที่อย่างที่บุโกะบอกว่าข้างในก็จะมีไฟใส่เข้าไปหน่อย
ส่วนของผมนะครับตัวกำไลอะครับจากคราวที่แล้วเนี่ยครับผมก็พยายามลดทอนความเป็นพญานาคให้มีความร่วมสมัยมากขึ้นแต่ทีนี้ครับเราจะดึงเข้าสู่คอนเซ็ปต์ของทะเลนะครับของเพื่อนเนี่ยครับคือทะเลใช่ไหมครับแต่ของผมเนี่ยคือทะเลและสัตว์น้ำครับมันมีตัวเงินที่เด่นเกินไปเราก็เลยอยากจะลดสัดส่วนของกระจูดให้มันมากขึ้นและตัวเงินให้มันน้อยลงครับแล้วก็ชูจุดเด่นของทะเลกับสัตว์น้ำออกมาครับ
ค่ะแล้วก็ชิ้นต่อไปนะคะเป็นชิ้น diffuser กับก้านไม้นะคะที่ได้ทำก่อนที่จะถูกคอมเมนต์นะคะค่ะจะเปลี่ยนเป็นชิ้นงานอื่นค่ะ
เป็นอะไรเอ่ย
เป็น transition ที่หัวเตียงค่ะค่ะซึ่งที่หนูคิดนะคะก็จะเป็น transition ที่สามารถเลื่อนได้ไปเรื่อยๆแต่เป็นเลื่อนแบบ manual ค่ะ
แล้วงานจักสานมันอยู่ตรงไหนครับ
มันก็จะอยู่ตรงด้านหน้าที่คุมกับหัวเตียงเลยค่ะ
หมายว่างานจักสานมันจะเป็นเหมือน painting พอมันเลื่อนแล้วมันให้ประโยชน์ยังไง
ทีม The Emperor ลงทุนปรับแก้แบบมาอย่างตั้งใจ แต่สุดท้ายผลงานทีมนี้ก็ยังไม่เข้าตาผู้เจนทัพเท่าที่ควร
เครียดจริงๆเพราะว่า เราก็รู้สึกว่าไอเดียเรามันแบบมันเลิศแต่พอไปขายจริงๆปุ๊บมันก็มีแบบเลิศบ้างล่วงบ้าง
โคมไฟพี่ว่า
โคมไฟครับขออนุญาตให้เรื่องของการปะทะด้านข้างเนี่ยให้เพิ่มเนื้อหรือว่าเพิ่มรูปทรงของก้อนเมฆข้างบนนะครับแล้วก็เรื่องของการปะทะสีของทะเลเนี่ยฮะด้านข้างนี่ใช่ไหมฮะที่เป็นท้องทะเลเนาะให้ดูว่าเราไปแขวนตรงหน้าล็อบบี้เนี่ยมันจะทำให้ลักษณะของการปะทะด้านหน้าให้คนสร้างภาพจำนี้ได้อย่างไร
คือเราต้องมองถึงว่าพอเวลามันตั้งแล้วอ่ะมันสามารถตกแต่งได้ด้วยไง
พี่มีความรู้สึกตอนนี้งานมันแบน
ความคิดเราเนี่ยยังคิดแบบบางทีก็คิดเข้าข้างตัวเองไปนิดนึงอะค่ะคิดว่า
อันนี้สำคัญ
ใช่ค่ะคิดว่าแบบว่ามันดีแล้วโอเคแล้วแต่พอความจริงเราไปเสนออะค่ะมันก็มีความคิดที่เราไม่ได้คิดถึงบ้างบางครั้งจากคณะกรรมการค่ะ
ทีมกลางตารางอย่างเพิ่งจะคิดออก มาพร้อมกระเป๋า โคมไฟ และ diffuser ที่ครั้งนี้โดนคอมเมนต์อย่างหนักหน่วง ในเรื่องของแบบที่ไม่น่าสนใจ และโคมไฟที่ไปต่อไม่ได้ ตกที่นั่งลำบากจริง ๆ ครับ
ตัวโมเดลที่ผมได้ทำต่อยอดจากตัวสเก็ตนะครับ
ก็คือฐานล่างอะค่ะ ก็จะเป็นตะกร้า
จอบบอกให้น้อง present ได้ไหมครับ
ตัวข้างบนนะครับก็จะเป็นพลาสติกที่ผมได้ทำการรีไซเคิลมานะครับ แล้วก็ผสมผสานกับตัวที่เป็นจักสานของครูช่างฮะ develop ลายของครูช่างตัวไม้ไผ่เนี่ยมันสามารถไปย้อมสีแบบไล่สีขึ้นมาได้ครับ จากเข้มขึ้นมาอ่อน
อย่าคิดเยอะนะไอ้ฟอร์มเกี้ยงๆกับเทคนิคที่มีอยู่นี่ก็สวยมากแล้ว
ค่ะ อันนี้นะคะเป็นผลงานชิ้นที่ 2 ชื่อว่าหอมละอ่อนค่ะ คือจะผสมผสานกับเครื่องหอมกับความละเอียดอ่อนของหัตถกรรมของพนัสนิคมที่เป็นไม้ไผ่ข้างบนนะคะ จะสามารถดูดเอาน้ำมันหอมระเหยขึ้นมา แล้วก็สามารถเปลี่ยนสีได้
มีไอเดียอื่นไหมครับ
เรื่องของโนว์ฮาวของความเป็นพนัสนิคมเนี่ยสามารถเป็นประติมากรรมได้เลยนะครับ สามารถตั้งบนโต๊ะทำงานนะครับ
เอาไปแค่ประดับบ้านอ่ะ
ครับต้องปรับเยอะนะครับ
ต้องปรับนะครับ
น่าเป็นห่วง
ไม่เข้มแข็ง
ตัวนี้นะครับเราเน้นเรื่องของการผลิตที่มันมีต้นทุนที่ง่ายที่สุด
คือนอกจากว่ามันเป็นการแข่งขันไอเดีย วิธีตั้งต้นไอเดียจากวิธีการคิด cost ว่ามันทำ cost ให้มัน simple ที่สุดและผลิตง่ายที่สุดอ่ะมันก็เป็นการตั้งต้นวิธีคิดที่สวนทางกับโจทย์ในการทำงานแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยพอ you ตั้งต้นจาก cost ที่มันทำถูกที่สุดง่ายที่สุด you ก็จะไม่ได้ของที่มันมีความพิเศษสำหรับพี่มันไม่ได้มีความน่าสนใจ
ก็กังวลคนที่เหลือในทีมที่แบบโดนคอมเมนต์ที่แบบค่อนข้างที่จะ
ออกแบบมาเพื่อใช้ตรงไหนครับ
คือใช้บนโต๊ะทำงานก็ได้ แล้วก็ต่อยอดเป็น chandelier ก็ได้
ไม่ได้ต้องชี้เป้าเพราะว่าสัดส่วนในการใช้งานมันมีความสำคัญกับการเอาไปใช้งาน
โคมไฟนี่คนไปต่อไหมครับ
ผมว่าไปต่อไม่ได้
เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนทั้งหมด 2 แบบด้วยกันทีมเราหลังจากที่ฟังคอมเมนต์มาแล้วนะคะ นั่นก็คืออันแรกคือ diffuser เราจะดีไซน์ให้ล้ำให้คุณว้าวให้ได้ค่ะ ส่วนอันที่ 2 นะคะโคมไฟเราจะเอามันออกไปไกลๆเลยค่ะ และหลังจากนั้นเราจะเปลี่ยนใหม่ด้วยดีไซน์ที่ล้ำสุดๆ
ทุกคำถามที่พี่ถามไปเรายังไม่เห็นรู้จริงเลย
อย่างน้อยมันจะต้องมีงานจักสาน 60% แล้วงานโลหะ 40 พอมันเหลือ 30% น่ะพี่ต้องไปตัดสินงานโลหะแทนงานอาจารย์วัฒนา เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็จะลำบากนิดนึง
ช่วงที่แล้วในศึก Fighting Round 2 ทั้ง 3 ทีมได้รับการคอมเมนต์แบบใช้ยาแรง เพื่อให้น้องๆปรับแก้แบบได้ตรงจุด มาดูกันว่าอีก 2 ทีมที่เหลือจะผ่านด่านนี้ได้ไหม Craftnetic ทีมอันดับหนึ่งที่มีชิ้นงานโดดเด่นคือลำโพงและเก้าอี้ แต่ในเรื่องแบบจำลองของกระเป๋า ยังดูไม่ทันสมัย และขาดเอกลักษณ์ของสี8ชนเผ่าของพื้นถิ่นนครพนม
หลังจากที่เราได้คุยแบบกันไปในครั้งที่แล้วนะครับเราก็ไปปรับแบบแล้วก็เพิ่มมาเราได้ขาดความเป็นคราฟต์น้อยลงเราได้สื่อสารกับครูช่างให้มากขึ้นแล้วก็ลองทำว่ามันจะเป็นไปได้ที่เราหยิบเอกลักษณ์ของเขาดั้งเดิมมาเพิ่มเติมแต่งให้มันมากขึ้นเก้าอี้สตูลเนี่ยจะใช้หลักการเดียวกับเก้าอี้แบบเดิมแรกที่คุณแม่ทำเลยครับคือว่าการใช้เศษกกเหลือใช้มาเข้ากับการทับกันครับแล้วเราใช้รูปทรงของทรงเจดีย์ของพระธาตุเจ็ดพนมครับ
ตกลงมันจะเป็นอันไหนมันจะเป็นอันในสเก็ต
เป็นอันในสเก็ตครับแต่ว่าอันนี้จะเป็นต่อยอดมาจากสิ่งนี้ความไม่ซ้อนกันของแต่ละชั้นนะครับ
ขอดูลายแต่ละชิ้น
ลายแต่ละชิ้น
ที่มาทับซ้อนกันเนี่ย
มันจะมี2แบบครับมันจะมีเป็น ombre ครับมี ombre หนึ่งแต่ว่า
ทำไมถึงเป็น ombre
เรามี2อย่างครับลายชนเผ่าเนี่ยเป็นลายยกดอกใช่ไหมครับแต่ ombre เนี่ยจะเป็นการสีตัวที่มาทอขึ้นมาครับ
ที่เป็นเขียวเหลืองม่วง
อ๋ออันนี้จะเป็นคู่สีที่คุณแม่ลองทำมาดู
สวยมาก
ถ้าเป็นหมวดสีมันจะเป็นชื่อเผ่า
มีเผ่าอะไรบ้างคะ พี่เห็นอย่างหนึ่งว่าเราไม่ได้อินจริงๆทุกคำถามที่พี่ถามไปเรายังไม่เห็นรู้จริงเลย
ก็จะมีผู้ไทยครับ
ลองไปหา key message ของภูไทย
ใช่
ว่า identity ของภูไทยคืออะไรให้ผู้ซื้อได้มีโอกาสได้สัมผัสถึงจิตวิญญาณของกว่าที่มันจะออกมาเป็นสีเหล่านี้
ของคุณไม่สนุกเลยในเรื่องของการดีไซน์ออกมาไม่ว่าจะเป็นสีที่ไม่แสดงออกว่าคุณเอาสีมาจากอย่างไรแล้วก็เรื่องของการที่ เก้าอี้ต่างๆเนี่ยมันไม่ได้ออกมาแบบชัดเจน
ถ้าเราเห็นแล้วเรารู้สึกว่ามันยังไม่น่าใช้ก็อยากรู้ว่าเหตุผลมันทำไมล่ะ
จะทำยังไงให้ไอ้ signature อันนี้กลับมาพี่ว่าอันนี้มัน modern เกินไปเทปพี่ก็ว่ามันยัง
ไม่ได้
มันต้องไปมากกว่านี้
ตอนนี้ปัญหาของเราคือคิดมากเกินไปเราเพิ่มเติมมากเกินไปเกินความจำเป็นในหลายๆจุด การตัดทอนย่อมง่ายกว่าการมาสร้างอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นผมไม่ถือว่าเป็นปัญหา
ปิดท้ายด้วยทีมท้ายตารางพิกุลนาคราชรอบนี้นำโคมไฟชุดสเก็ตบอร์ดและสร้อยคอมันนำเสนอแต่ดูเหมือนจะยังตีโจทย์ไม่แตก
พวกเราได้เลยได้ใช้สีทองเนี่ยมาใช้ในงานของเราครับเราจะใช้โครงเหล็กนะครับผมมาทำ แล้วในส่วนต่อไปเนี่ยเราจะใช้จานจักสานนะครับผม มาขึ้นมาเป็นรอบๆตรงนี้ครับ
แล้วมันจะแขวนมันจะตั้งมันจะไงครับ
ให้เป็นในส่วนของการติดผนังนะครับ
มันติดผนังอะ โอกาสการขายมันจะน้อยลงเยอะ
ผมรู้สึกว่าตรงรูปทรงของงานมันสวยมากทีนี้เรื่องของความพิเศษของความเป็นไม้ไผ่เนี่ยมันมีความโค้ง curve ซึ่งการเป็นเหลี่ยมเนี่ยมันอาจจะไม่ถูกจริตขอให้ใช้ลักษณะของการโค้งมนมาเกี่ยวข้องกับโน้ตฮาวที่ครูวาสนามีนะครับแล้วใช้โครงสร้างเป็นไม้ไผ่ได้
ค่ะในชิ้นต่อไปนะคะของเราชื่อว่าแสบสารค่ะซึ่งแสบสารนะคะเป็นตัวชุดสเก็ตบอร์ดแล้วก็เป็นตัวคือเป็นมีกระเป๋าขึ้นมาด้วยตัวบอร์ดของเราเนี่ยเราตั้งใจจะว่าให้มันเป็นการขึ้นรูปโดยใช้ไม้ไผ่ทั้งหมดเลยค่ะ
มันมีวิธีการขึ้นแบบ เครื่องเถินของทางเหนือนะครับ ซึ่งเรื่องนี้มันสามารถสร้าง skin ให้มันเป็นลักษณะการ roll แล้วก็ทำเป็น pattern ได้คล้ายๆกับไฟเบอร์กลาสแต่ว่าเป็นเรื่องของการใช้โน้ตฮาวที่เป็น craft พื้นบ้านของเรานี่แหละ แต่มันจะกลายเป็นวีเนียร์ที่มีความหนาเหมือนไม้อัดทีเดียว ก็ลองเอาตัวนี้ไปใช้นะครับ แล้วก็ทำไอ้ surface ในการจักสานให้มาผสมกัน
ไม่รู้ว่าจะ merge 3D craft ยังไงเหมือนเอา craft ที่เป็น virtual ทำยังไงให้ไอ้ตรงนี้มันดู ไม่รู้สิทำให้มัน blend in กับตัวสเก็ตบอร์ด culture ได้มากกว่านี้
บางคอมเมนต์ถ้าเราเห็นด้วยเราก็ take ไว้ บางคอมเมนต์ถ้าเราคิดว่าเรามีจุดยืนของเราที่มัน strong พอ เราไม่ต้องไปสนใจ
จากที่เราได้ discuss กันในกลุ่ม mentor แล้วก็ครูช่างแล้วเนี่ยค่ะเราได้ความเห็นมาว่ามันสามารถสร้างได้และมีฐานลูกค้าจากอาจารย์วาสนา โดยเปอร์เซ็นต์ที่ใช้เนี่ยทางเราไม่ได้ใช้ไผ่ทั้งหมด เราใช้ไผ่แค่ 30%แล้ว 70%เนี่ยเป็นตัว setting
พอมันเหลือ 30%อ่ะพี่ต้องไปตัดสินงานโลหะแทนงานอาจารย์วัฒนา เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็จะลำบากนิดนึง อย่างน้อยมันจะต้องมีงานจักสาน 60%แล้วงานโลหะ 40%
แต่ตอนนี้สิ่งที่น้องอ่ะเขายังต้องพัฒนาก็คือว่าเขาจะทำให้ชิ้นงานจริงอ่ะมันประสบความสำเร็จตามไอเดียตัวเองออกมาได้ยังไง คือตรงเนี้ยมันก็ยังเป็นแบบมันก็ยังมีเวลาที่ให้น้องๆอ่ะได้ไปพัฒนาได้ไป crack ตรงนี้ให้มันออกฝากเชียร์น้องๆ เป็นกำลังใจเพราะโบคิดว่าความตั้งใจน้องเขาดี
หลังจากที่ได้ฟังผู้เจนทัพคอมเมนต์แล้ว ก็ถึงเวลาที่ผู้เสริมทัพจากทีมคู่แข่ง ขอชม และขอลองจับชิ้นงานแบบจำลองของน้องๆ จากต่างทีมกันบ้างครับ
คนชอบแต่งบ้านโบก็จะชอบโคมไฟ
expert
ใช่ใช่
ซื้อไหมครับโคมไฟนี้
เอามันก็ใหญ่ดี ชอบแบบว่าชอบไซส์ที่มันแบบ
นี่ชมใช่ไหมครับ
<laughs> คือพอมันมีชิ้นอะไรที่มันใหญ่ๆ เด่นๆหนึ่งชิ้นในห้องอ่ะมันก็ดึงสายตาดี
บ้านโบวี่ซื้อไหมครับ
คือโบแต่งหลายแนว ถ้ามันมีแนวที่เป็นแนวอย่างเงี้ยโบก็ซื้อ
นี่ตอบแบบเหมือนไม่ค่อยชอบเนาะ
เซิร์ฟสเก็ตมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะคลาสสิก ถ้ามันหลุดออกไปแล้วอะที่มันยังไม่ฮิตอะมันก็สามารถเอาไปจะเป็นเครื่องประดับฝาผนังได้อะไรได้บอกว่าอย่างเงี้ยน่าจะขายได้
อันนี้เป็นลำโพงเหรอคะอุ้ยอันนี้เก๋ อันนี้เลิศ อันนี้ซื้อค่ะหนึ่งชิ้นจะเข้าบ้านจอปอค่ะ แล้วน้องเขาออกแบบลายเองเหรอ
ใช่ค่ะ และนี่คือโคมไฟค่ะ
อุ้ยฉันชอบของแต่งบ้าน เลือกไม่ถูกว่าจะให้ทดลองใช้อันไหนหยิบสะดวกขึ้น
ดีเหรอดีตรงไหนอะ
แล้วทำไมถึงต้องรูดซิปตรงนี้ครับ มันก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นหรือเปล่าครับ เดี๋ยวนี้ฟังก่อนดิ
เธอมันก็สายเดินป่า เธอก็ลองสะพายดูก่อนหนึ่งทีอ่ะเก๋โจ
เก๋จริงว่ะ
เห็นป่ะ
ถ้าเต็ม10ให้เท่าไหร่
จริงๆผมยังให้สัก3อยู่ครับ
นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น กว่าจะผลิตผลงานได้หนึ่งชิ้น ผู้สร้างสรรค์ต้องผ่านความกดดันต่างๆ มากมาย แต่ชีวิตคือการแข่งขัน เขาต้องแข่งกับทั้งเวลา และแข่งกับคู่แข่งที่มากด้วยฝีมือ ในศึกครั้งหน้าเพื่อนร่วมทัพที่เดินทางมาด้วยกัน ความขัดแย้งเริ่มก่อตัว พวกเขาจะชนะศึกอย่างไร เพราะว่าผู้ชนะมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น ร่วมลุ้นร่วมเชียร์กันได้ใน SACICT War Craft สงครามทำมือ ทุกวันเสาร์เวลา 16:30 น.ที่นี่อมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 สวัสดีครับ
Product ต้องมี identity ของหนูมีอะไรให้จำ จำยาก งง
เรามาทำให้มัน modern ขึ้นด้วยการทำเป็น gradient ครับแล้วนำมาทอใหม่
Partition เนี่ยควรจะอยู่ในทุกที่ค่ะ
บางอย่างทำอะไรเหมาะ แล้วก็ทำอะไรไม่เหมาะ
Focus on หนึ่งใบเลยที่ว่าจบแล้ว
ด้านผิวสัมผัสอะค่ะ ไม่สามารถอยู่กับพื้นผิวของมนุษย์ได้
ลืมความรู้จักและใช้ความรู้สึกในการออกแบบอันนี้ผมว่าเท่มากเลยครับ
และอันดับหนึ่งตอนนี้ครับ คือทีม
Amarin Tiwi.